สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้านค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านประเภทเครื่องเรือน และก็ประโยชน์ของการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ และอีกเรื่องก็คือเป็นมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านซึ่งทำงานด้วยพลังงานไฟฟ้ามีหลายชนิด เช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องเสียง พัดลม เตาไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อน เตารีด เป็นต้น การดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดมีวิธีการแตกต่างกัน ซึ่งศึกษาได้จากคู่มือการใช้และการดูแลรักษาที่แนบมากับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ดังตัวอย่างดังนี้นะคะ โทรทัศน์ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนในหน้า สิบเจ็ด นะคะ การดูแลรักษาตู้เย็น การดูแลรักษาพัดลม เครื่องเสียง การดูแลรักษาเตาไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า การดูแลรักษาเตารีดไฟฟ้าค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นกันนะคะ การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น เช่น การทำงานบ้าน การทำรายงานกับเพื่อนในกลุ่ม หรือจะเป็นการเก็บขยะรอบชุมชนที่เราอาศัยอยู่ เราควรมีมารยาทที่ดีต่อกัน เพื่อให้ทุกคนที่ทำงานร่วมกันมีความสบายใจในการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆสำเร็จอย่างรวดเร็ว ราบรื่น ไม่มีปัญหา และได้ผลงานที่มีคุณภาพค่ะ มารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น มีแนวทางดังนี้ หนึ่ง ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และซื่อสัตย์ สอง ไม่เกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่นนะคะ เพราะการเกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่นเป็นการแสดงความไม่มีน้ำใจ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จึงไม่มีใครต้องการร่วมงานด้วย นอกจากนี้ยังทำให้งานล่าช้าและเสียหายได้อีก สาม มีความกล้าในการเสนอความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และไม่ผิดศีลธรรม เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ประโยชน์ส่วนตนนะคะ สี่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพราะความคิดเห็นของผู้อื่นอาจมีประโยชน์ต่อการทำงาน และก่อให้เกิดผลดีมากกว่าผลเสีย สามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขการทำงานหรือผลงานให้ดีขึ้นได้ ห้า ยอมรับมติส่วนใหญ่ของผู้ร่วมงาน มาใช้เป็นแนวปฏิบัติในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย หก ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงานตามกำลังความสามารถและโอกาสที่พบ เจ็ด พูดคุยกันด้วยวาจาสุภาพ ไม่ตะคอกเสียงดัง และไม่แสดงกิริยาอาการไม่เหมาะสม เมื่อเกิดความไม่พอใจในขณะร่วมทำงาน แปด ในกรณีการสร้างผลงานต่างๆ เช่น ประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ ทำรายงาน ทำโครงงาน ต้องไม่เลียนแบบความคิดของผู้อื่น หรือคัดลอกผลงานของผู้อื่น มาใช้เพื่อประโยชน์ในการทำงานของตนเอง เก้า ร่วมมือ ร่วมใจ ระดมความคิดในการแก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วง สิบ กล่าวคำว่าขอบคุณ เมื่อผู้อื่นทำงานแทนหรือช่วยเหลือทำงานของเรา และกล่าวคำว่าขอโทษ เมื่อทำงานผิดพลาด หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน พร้อมกับปรับปรุงแก้ไขการทำงานของตนเองให้ดีขึ้น สิบเอ็ด การมีน้ำใจและรู้จักชื่นชมผู้อื่นเมื่อทำงานได้ดี และไม่ซ้ำเติมผู้ที่ทำงานผิดพลาด พร้อมกับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้ผู้ร่วมงานทำงานร่วมกันจนสำเร็จตามเป้าหมาย เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอถึงหน้านี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปศึกษาการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในหนังสือเรียนด้วย จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามพัฒนากระบวนการคิดตามหน้านี้นะคะ สามข้อ เสร็จแล้วถ่ายรูปชัดๆ ส่งใต้โน้ตนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ